PM 2.5 อันตรายกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ พี่แอมเองนะคะ ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็คือฝุ่นละอองนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะว่า 2.5 ไมครอนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ให้ลองดึงเส้นผมออกมานะคะ แล้วตัดเป็นวงกลมๆเนาะ เราจะเห็นเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมใช่ไหมคะ สมมติว่านี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม ขนาดของฝุ่นเนี่ยค่ะ เล็กลงไปกว่าเส้นผมเนี่ย25 เท่าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเล็กมากๆ ดังนั้นเราอาจจะมองได้ไม่ได้อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะ ดังนั้นการที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นแบบคล้ายๆหมอก อันนี้ก็คือแบบมีหลายๆอนุภาครวมกันนะคะ ก็ทำให้เราเห็นเป็นคล้ายๆหมอกอย่างที่เราดูข่าวกันนะคะ ทีนี้ตัว PM 2.5 เนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีผลกระทบแค่ในระบบทางเดินหายใจที่ทำให้แสบตา แสบจมูก ไอจาม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงทำให้เกิดปอดอักเสบ หรือว่าตัวเป็นมะเร็งปอดได้นะคะ นอกจากระบบทางเดินหายใจแล้วเนี่ย มันยังส่งผลต่อระบบอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมองนะคะ ส่งผลต่อพัฒนาการของสมองได้นะคะ โดยเฉพาะในเด็กนะคะ แล้วก็ระบบประสาทได้นะคะ ระบบต่อมไร้ท่อได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงระบบหัวใจค่ะ ก็อาจจะไปทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติได้ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะคะ ในกรณีที่มันรุนแรงเนาะ รวมไปถึงบางคนก็จะมีอาการแพ้เนาะ ก็ทำให้เกิดภูมิแพ้ที่ผิวหนัง หรือว่าเป็นผิวหนังอักเสบได้นะคะ ดังนั้นแล้ว PM 2.5 เนี่ยอันตรายกว่าที่คิดนะคะ อันตรายกว่าที่คิด ดังนั้นการป้องกันนะคะ ก็คือการเช็คเสมอเนาะว่าอากาศในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าอากาศมันไม่ดี ก็แนะนำว่าควรใส่แมสนะคะ ซึ่งการใส่แมสเนี่ยก็จะมีแมสแบบธรรมดา แมสแบบ N95 นะคะ ก็ถ้าฝุ่นของละอองเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากแบบ 200 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะใส่แมสที่เป็น N95 นะคะ เพื่อป้องกันได้อย่างน้อยนะคะ ก็ 95% นะคะ แต่ถ้าวันไหนก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะใส่แมสเป็นแมสธรรมดานะคะ ที่เราใส่กันกันโควิดนะคะ แต่ว่าอาจจะใส่เพิ่มเป็นแบบ 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การใส่แมสเพียงแค่ชั้นเดียวนะคะ ในสภาพอากาศที่เป็นสีแดงหรือสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นแล้วเนาะ ถ้าหลีกเลี่ยงที่จะต้องออกไปข้างนอกได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะ PM 2.5 เนี่ยอันตรายกว่าที่คิด